สบายดีพ่อยพี่น้องเราสบายดียามแดดแดดมันนี้ก็ออกทงคือเก่ามันนี้สิพานมายโนโบาสิได้หรือเปลบรรยากาศอยู่ทงเนาะลมเย็นขนาดแดดแน่น,น้อยหนึ่งบรรยากาศอยู่สวนมัรรากแตงเขาใหญ่ไว้ยันรีพปู ใหญ่กว่ามือที่มาซักอีกเนาะมือที่มาซักฮาก็ได้สองใบนีใหญ่ไปแล้วกลไก่เสียด้กินหมากลัวผมให้พี่น้องเลยเขียวงามขัก อันปลูกไว้เนาะอเอาขึ้นมาที่สวนแล้วก็มาปลูกไว้แล้วเนาะอันหนึ่งขัดแลลวเรียบร้อยบรรย,ยากาศหาหนไม่รอหวยนะมุนหินร้ายขนาดนี่เขาจะเอินวาวังหิน เอาไม่ต่อไปบางคกนกรสิิามท้าวบริปไปอ,องเฮียนบ่บ่เอาบริปไปอ,อาจารย์รวมเหมือนนี้เลยบริปไปก็เลยอยู่เพื่อนเหมืนบริปไปอ,องเฮียน หน้าไม้คือเก่ามีเรากินแล้วกันหน้าไม้เดี๋ยวนะสาะเห็นแล้วหน้าไม้เหรออันใหญ่ค่ะขนาด หน่อยใหญ่ขักเนาะดีโหลดผูหย่อนขาวๆแสบเลยแบบนี้หวานต้มกะเขาพออีกแล้วเนาะเขาพออีกแล้วพอม่พี่น้องพออีกแล้วนี่นะ พออีกแล้วหยดขาวโอ้ยแม่ยงยังวะโหมันมานมือน,นี่กำลังสับอ่นนะเน,นาะขาวๆาบ้างค่ะขาดเร็วนะคะก็นี่ได้สองอัน มากรณนนีเนาะมาบึงมันจะมีบัวกอนไข่ยังวะม่นไข่ไก่ตอกบัวแม่ไข่ไก่ตอกแลว้ววะนี่นะหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งพอไข่พอพี่น้องไข่ไก่ตอกเดีนเนยย๋นี่เงาหน้าไม้เนี่ยโบหน่วยเดียวไข่ไก่ตอกเนาะเห็นหน่วยเดียว พ่อ,อยังเขาแล้วพ่อหมพี่น้องไปเห็นคือเอาเห็นหังนิ่มแล้วว,าน,ว,นนนวา,านี่โตในน้อยคือผึ่งมาแต่อาโทษวุ่นแต่มั็นวันเมาแต่หาน้ำม้อีกเสยลืมเห็น มาเบิงแม่เฮาหาเนาะบัดนี้อ๋อผดได้อันใหญ่อันนี้วันนี้เน้นแต่ยอดพุนได้แต่อันขา,ขาวๆเหมือนเอาเมาต้มกินกับจันแกงมกพริก,กมะพริกดิบสดแซ่บบไร้อึดลรสัมเนี้กได้ กำลังซับเนาะเขาเห็นหังนิ่มเขาว่าหังนิ่มนะนก่ก์อนไมไัยบาทนะฮะบอกกล้าตอกมันอย่ามันเป็นผึ่งกำลังกบลงป้าท้ออยู่กลางกอเอาออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้วปูน้ำไม้ไผ่นะพอดีต้มรถเสดน้ำไม้บงพอเขาปลูกไว้นะอันยอดงามคักแต่บุคุดมันดอกพอมัน้าก็ัเป็นเขามาเบึง่วนน,น้ำไม้พอใช่เนาะพออีกแล้วว้าทู ยอดค่ะอวสันต้มด้นดเนาะแซ่บๆมานี่ขาบมาแล้วยังลยอันนี้เนาะมานี่แล้ว <c oughs> ห้องยอดขาวเนาะเน้นแต่แบบน,น,นี้มือนี่แสบรถโ,โอ้ยระยกสิคิดมา,านขักเหมือนนี่นัง่งเศร้าเมื่อยก็นเนาะพ่อพี่น,อน้องจำงะไรที่ไปหาอีกมันแดดเฮือออกเฮือแต่เฮือกเต้นไปนแล้วโอ้แดดแห้งขนาดขายาวพอดำพอลกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง พอหมัดแล้วพอลกแล้วพอดั้แล้วถ้าจะฝนตกอย่างเดียวัะฝนตกแล้วเหมือนลงมือลดมือใดก็ได้พอหมัดแล้วมาเบิง่งแเม่เขาเอาหนามาอีกอเน้นแต่อันข่าวเหมือน บมีอันเป็นเีียวจิกอันออผูดทางในพุงเอามันอเ,เอามาเบิ่งกไก่ๆเนาะมันไม่ไผ่มันอยากซีกีดๆเนาะพอเหงามันไปทางในก็ ก็เลยจับเงาได้ป่ะแม่ออกมาแล้วยอดทีหนึ่งหาต่อไปเนาะมึงเธามีอีกพออีกแล้วเพณ่นป่ะพี่มาทางเฮ้าี่แม่โอ้มีแต่มาขาว lấy từ bên lẽ này khảo nếu bọn đi khảo đẹp đấy nhắn khả lần nào hát kui lôi kui khảo ku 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 อย่างงามแล้วทางละทางหนักกระซับเนี่ยเห็นออเออนี่เออมันออกไหมแม่แม่แม่มันเห็นไหมได้ออกมาแล้วอันใบใหญ่เป็นไดได้วยไหมหลุมๆพูดพดเดี๋ยวซับก่อนก็นี่ฮะก็ได้สามเนาะอันขาวพู มันจะงดงามๆาบึง่งอ็เด็กผม่อพี่น้องเอ้ยพี่ลึกหนักลาหนะไม่กระจอกเห็ดผูผูเป็นขุมเป็นขุมอยู่ผูผูผูก็จะสิปีตน,นี่เด็เดี๋ยวซับก่อนออกมาแล้วอ,อันใบใหญ่ปะใดตัวนี้ หูหยอดขาวอีกแล้วได้สองหยอดเนาะแม่เขาได้มีได้อันขาวๆหลังจากถี่ไปหามาเนอะพี่น้องโอ้ยหูอคอนซอนิืนอันงามเมื่อเมื่อเมื่อผืนวะหาแล้ว ลำลาพาจาักน้องพรมิพี่น้องชิมื่อแล้วเมื่อต้อ่ม,ตมก่อนจะกินต้่มนะไหยก็เจียวมัพริกมัพริกดิบเนาะต้่มนะไม้ขาวแบบนี้กินป้าหวานค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะกดก,กระดิ่งน้ำจังสิบ,บรดชพัฒน์คิดใหม่ใหม่จากสองเฮาไปแล้วสบายดี